นะครับ
อวยพรสยามดารา
ซื้อเต็มเลย
สยามดารา4 ปีให้อยากให้
กี่ปีนะครับ4 ปีครับครับผมก็สวัสดีวันเกิดนะครับ Happy Birthday to you นะครับสยามกีฬานะครับครบรอบ4 ปี
สยามดาราครับพี่
ฮะ
สยามดารา
ผมอ่านนี่ไง โอเค5 4 3 2สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับสยามดารานะครับผมครบรอบ4 ปีนะครับก็ขอให้อยู่คู่ไทยไปตลอดไปนะครับมอบสิ่งดีๆให้กับ ผู้อ่านต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อ๋อเป็นข่าวละครก็คือโอเค พูดถึงละครวันนี้นิดนึงได้ข่าวว่าพี่ปิ่น มอบหมายบทร้ายๆให้
โอ้โห อันนี้เป็นครั้งที่2ที่ได้รับใช้ทีวีซีนครับครั้งแรกก็เป็นพีเรียดครั้งนี้ก็เป็นพีเรียดอีกแล้ว
แรงมากเลย
แต่ไม่ได้เล่นเป็นคนดีแบบเรื่องแรกครับ ได้เล่นเป็นแบบร้ายแบบเรียบๆแล้วก็ ทำได้ทุกอย่างขนาดฆ่าคนก็ยังได้เลยนะฮะแล้วก็แบบ ใช้เสน่ห์ที่มีอยู่ในตัวเองหลอกผู้หญิงไปเรื่อยเพื่อใช้ทำให้ถึงจุดมุ่งหมายที่เราต้องการ
ตรงนี้ตุ้ยหนักใจยังไงไหมคะ
หนักใจอยู่พอสมควรครับ เพราะว่ามันเป็นละครพีเรียดแล้วก็บทเยอะ แล้วก็ มันร้ายลึกกว่าที่เราเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ต้องทำการบ้านพอสมควร
ได้ปรึกษาพี่ปิ่นยังไงบ้าง
ก็ได้คุยกับพี่ปิ่นแล้วครับว่าแบบว่า ต้องทำยังไงดีที่มันจะได้ออกไปในทางที่ดีนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยคือเราต้องศึกษา
และอย่างพวกน้องๆแฟนคลับเขาว่ายังไงบ้างกับบทนี้
อ๋ออันนี้เขา
โอเคไหม
รอดูอยู่แล้วครับกับบทบาทเปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ซีเรียสว่าเล่นร้ายอยู่เล่นดี
เรื่องนี้ซ้อม acting ตัวเองไงบ้าง
นี่ครับ
ซ้อมร้ายซ้อมร้าย
เริ่มอ่านบทก่อนแล้ว <laughs> ตั้งแต่ต้นเดือนก่อนจะเปิดกล้องสิ้นเดือน
อืม แล้วนี้นอกจากละครเรื่องนี้แล้ว ตุ้ยยังมีเรื่องอื่นไหมคะ
ผู้ใหญ่ดีกำลังมาครับกำลังจะปิดภายในเดือนนี้ครับ
อยู่ต่างจังหวัดตลอด
ครับผมส่วนใหญ่ไปนครนายกครับ
แล้วพวกคิวคอนเสิร์ต
ยังครับตอนนี้ก็เรื่อยๆครับผมงานไปเรื่อยๆ
ถามนิดนึงถึงรถ ได้ข่าวว่าซื้อรถ รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันกับรถกระแต
อ๋อ อันนั้นเป็นอะไรที่บังเอิญมากกว่าเนอะเพราะตอนแรกผมก็คิดจะซื้อยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้แล้วแบบว่าสุดท้ายแบบมาจบที่ยี่ห้ออันนี้แล้วผมเป็นคนแต่งรถแบบนี้อยู่แล้วเลยกลายเป็นตรงกับกระแตซึ่งกระแตผมไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่หนังก่อนเจอกันที่ไหนก็ทักคุยกันอย่างผู้ชายคุยกันนะครับ
แล้วขอบคุณก็หัว
คุยมันคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่พูดจาเหมือนผู้ชายคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ถามนิดนึงเวลาไปจอดเทียบกันเคยไปจอดเทียบกันไหม
ไม่เคยเลย
งงๆบ้างไหมว่าเออรถใครรถใครอะไร
ไม่มันคล้ายกันจริงแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนนะแบบถ้ามองก็รู้เลยว่าแบบรถใครเลย
ช่วงนี้
ผมนะครับ สดใสนะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ครับสดใสครับสดใสก็สดใสคงได้พักเยอะมั้งครับเพราะว่าถ่ายละครเรื่องเดียวแล้วถ้าวันไหนไม่มีถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายละคร ถ้าไม่ได้ไปร้องเพลงไม่ได้มีงานก็จะหยุดช่วงนี้จะได้ค่อนข้างได้พักผ่อน
เรื่องรสนิยมนิดนึงชอบแต่งตัวสไตล์ไหน
อ๋อกางเกงยีนเสื้อยืดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปงานที่ต้องมีพิธีการ
อาหารการกินล่ะคะ
ง่ายๆครับตอนนี้ด้วยความที่น้ำหนักขึ้นครับเลยต้องลดความอ้วนเลยกลายเป็นกินพืชอย่างเดียวครับตอนนี้
กินยาก
กินแต่ผักกินสลัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมถึงมันขึ้นได้หรือว่าพักผ่อนเยอะไปหน่อย
อะไรนะฮะ
ทำไมมันถึงขึ้นมาได้หรือว่าพักผ่อนเยอะไปหน่อยหรือว่ากองถ่ายช่วงนี้
ทำไมถึงขึ้นมาอ๋อเพราะว่าพักผ่อนเยอะ เลยมีเวลากินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใครบอกเราหรือว่าเรารู้สึกด้วยตัวเอง
ตัวเองครับรู้สึกตัวเอง
ตัวเอง ก็กินพืชไปเนาะผักหน่อยว่างั้นเถอะ
ครับผมประทานกันไปครับ
ตุ้ยชอบดูหนังสไตล์ไหนแนวไหน
หนังผีหรือหนังแอคชั่นก็ได้ครับ
แล้วเพลง
พระเอกครับ ไม่ เป็นคนไทยดีกว่าฮะพี่ติ๊กครับเจษฎา ผลดีด้วย
อืม เอางั้นเลย
ฮะเป็นอย่างนั้นดีกว่าถ้าผู้หญิงก็แองเจลิน่าโจลี อะไรฮะ แล้วทำไมต้องเขินเพลงตัวเองไม่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแซวน้องเราเดี๋ยว
เพลงตัวเองไม่ชอบ คืออะไรครับไม่เข้าใจ
ชอบเพลงตัวเองไหม
อ๋อ ก็ชอบครับเพราะว่าถือว่าเป็นเพลงที่ เรามีเพลงเป็นของตัวเองตั้งแต่เราเป็น ตรงนี้
เพลงสไตล์ไหนที่ตุ้ยฟังบ่อยที่สุด
จริงๆฟังได้ทุกแนวเลยนะเพราะว่าผมร้องเพลงมาก่อนก็ร้องเพลงได้ทุกแนวเลยนะก็ฟัง
ถามเพลงสาวในฝันนิดนึง
สาวในฝันนะครับ
อ่า
ตาโตแก้มป่องครับ มีหูซ้ายข้างเดียวครับแล้วก็พูด
อะไรน่ะ
มีพูดกับเรารู้เรื่องด้วย
อะไร
ใครมีหูซ้ายสองข้างอะฮะ
อะไรล่ะเดี๋ยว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  คือพี่ถามนิดนึงช่วงหลังมันจะมีข่าวตามมาบางทีแบบเราดังอาจจะแบบไม่ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีข่าวเกินเรื่องมากหรืออะไรอย่างเงี้ยเราตรงนี้เราอยากจะแบบพูดตรงนี้ยังไงบ้างอะไร
นะฮะ ก็ น่าจะเป็นแบบว่า ต่างคนต่างความคิดมากกว่าเนอะเพราะว่าบางทีผมบอกตรงๆผมก็ไม่ได้เปลี่ยนการดำเนินชีวิตอะไรเลยตั้งแต่เป็นมา3 ปีแล้วเนี่ยซึ่งแบบว่าก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมซึ่งคนที่คลุกคลีกับเราอยู่เป็นประจำเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยเปลี่ยนเลยแต่อาจจะด้วยเป็นคำพูดหรือนิสัยของเราที่เวลาเราพูดออกไปแล้วเราไม่ได้คิดอะไรมันก็เลยเหมือนกลายเป็นไม่ถูกหู พี่ๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็ต้องยอมรับผิดตรงนั้นครับขอโทษด้วยแล้วกัน
มันสะเทือนแบบว่าสะเทือนใจแล้ว
แรกๆครับก็งงเหมือนกันว่าแบบทำไมถึงคิดเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้แต่ว่าโอเคตอนนี้เราก็ขอโทษแล้วเราก็อยู่เป็นสุขกันไป
ปรับความเข้าใจกันแล้ว
ผมโทรไปขอโทษแล้วครับ
อืม รบกวนนิดนึงขอ action ของตุ้ย
อะไรนะ
action สิ action ของตุ้ย อยากเห็น
อ่าฮะ
อันเน่เน่
หนึ่งสองสาม หมดแล้วอ่ะ
เอาหมด โอเค
ครับ
ทรมาน ได้เวลาทรมาน